สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูรถกระบะนะครับตัวค่าย ISUZU สามคันนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาเดินดูรอบบริษัทนะครับว่ามีรถกระบะคันไหนเข้าใหม่บ้างแล้วก็ยังไม่ติดจองมีคันไหนบ้างนะครับบอกกันเลยว่าตอนนี้นะครับตรงนี้นะครับมีทั้ง ISUZU นะครับที่ยังไม่ติดจองเนี่ยทั้งหมดตรงนี้สามคัน X Series หนึ่งคันนะครับราคาอยู่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน รถปียี่สิบสามนะครับไมล์อยู่วัน เจ็ดหมื่น โลแล้วก็ตัวกลางเนี่ยคันกลางจะเป็นตัว Z นะครับตัว Z เนี่ยอยู่ราคาเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดแสน เอ้ยหกเก้าเก้านะครับแล้วก็ทางซ้ายนะครับคันนี้อยู่ที่ราคาอ่าประมาณ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน รถปียี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับปีใหม่ๆทั้งนั้นนะครับตรงนี้เป็นตัว ISUZU นะครับ ISUZU DMAX นะครับ ISUZU DMAX นะครับ ตัวท็อปเลยนะครับตัวท็อปนะ เป็นตัวเกียร์ออโต้ทุกคันนะครับเกียร์ออโต้ทุกคันนะครับอ่าให้ดูนะครับด้านหน้าด้านหลังตัวสูง Highlander นะครับแบบนี้นะครับแม็กสิบแปดกล้องหลังมีให้ครบจอมีให้ครบนะครับแล้วก็มีตัว M นะครับตัว M อยู่ทางขวานะครับตัว M ตัวขวาจะเป็นกล้องรอบคันนะครับตรงนี้นะครับสนใจคันไหนก็แคปจอหาไปได้นะครับแล้วโทรมา เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ รถสวยสภาพเดิมแบบนี้นะครับเนี่ย X Series ทางนี้ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วก็ตัว Z ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วก็คันนี้นะครับตัว M ตัวท็อปนะ เซนเซอร์หน้าสี่หลังสี่นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่อ่า เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับรถสวยเดิมทุกคันนะครับก็เดี๋ยวนี้จะพาดูนะครับพาดูทุกคันเลยนะครับ ตัวนี้ยังคือยังไม่ติดจองแล้วก็มีคันหนึ่งนะอยู่น่าจะอยู่ประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับสีขาวคิ้วซุ้มล้อสีดำนะครับอันนี้คือเตรียมปล่อยแล้วนะครับณเวลานี้เตรียมปล่อยนะครับไป เดี๋ยวพาไปดูนะครับไปดูโซนนะครับ โซนกระบะนะครับตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับให้เห็นบรรยากาศสดๆนะครับของบริษัทเราเนาะอ่ะเห็นสดๆเลยนะครับ รถเก๋งก็มีนะครับไม่ใช่มีมีครบหมดเลยนะครับรถเก๋งมีกระบะมีนะครับ เอส ยู วี มี เอส ยู วี ก็มีนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับเนี่ย ที อาร์ ดี สวยๆนะครับลูกค้าก็เรียกว่ามาดูดูรถเรียบร้อยนะครับ ให้ดูนะครับ Fortuner นะครับเป้ก็มีให้เลือกเหมือนกันนะครับ มีให้เลือกเยอะนะครับหลายคันนะครับราคาอย่างเงี้ยนะครับ Fortuner แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สองจุดสี่ วี นะครับ สองจุดสี่ วี นะครับคันนี้สีเทาดำอ่ารถปีสิบแปด สิบเก้านะครับเบาะหนังนะครับออปชั่นครบแล้วก็สีดำก็มีเหมือนกันนะครับราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปีสิบเก้า ไมล์แสนห้านะครับเบาะหนังสีดำล้วนแบบนี้เลยนะครับสวยครบนะครับหรือเป็น ที อาร์ ดี นะครับทะเบียนสามเก้าห้าเก้า หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะ สวยเดิมคุ้มค่านะครับแล้วก็มีปีสิบหกจุดเจ็ดราคาอยู่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับมีคันหนึ่งเนาะนี่ครับรถครอบครัวมีหมดเลยนะครับมาดูกันที่กระบะนะครับนี่เลยครับสี่ประตูออโต้ยกสูง Prerunner ตัว E Plus ตัวนี้นะครับราคาอยู่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ถ้าสีเทาดำกับสีดำนะครับจะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน และ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวพาไปดูนะครับให้ดูก่อนตัว E Plus นะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นี่ครับคันนี้สวยจริงหล่อเลยนะครับ สวยงามสภาพหล่อนะครับ สวยงามสภาพหล่อเดิมๆนะครับ อ่ายกสูงนะครับ Prerunner ปีสิบเก้านะครับเบาะด้านในสภาพกริบใหม่เอี่ยมไมล์เจ็ดหมื่นโล ไมล์เจ็ดหมื่นนะครับรถสภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ เบาะหนังนะครับโครงสร้างสวยเดิมเงางามนะครับ สวยเดิมเงางามนะครับ ทะเบียนเจ็ดเก้าเก้าสามนะครับ สภาพสวยเดิมแบบนี้นะครับหรือจะเป็นแคปออโต้ก็มีนะครับเจ็ดอ่าราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับปีสิบเก้านะครับไม่ก็ไม่ประมาณแสนกว่าโลนะครับแสนเจ็ดแสนแปดอ่าคันนี้นะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่าสวยจริงนะครับหน้าล็อกโคหน้าหล่อแบบนี้นะครับไม่มีให้ หรือจะเป็นตัว M ตัวท็อปที่เป็นสีเทาดำนี่ครับคันนี้ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับมา เจ็ดหมื่น โลอ่ะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ สวยงามสภาพเดิมนะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปีเอ็ดมา เจ็ดหมื่นหกพัน โลนะครับมา เจ็ดหมื่นหกพัน โลนะครับสีเทาดำนะครับ หรือ X Series สีขาวก็มีให้เหมือนกันนะครับ X Series มีให้เหมือนกันนะครับแล้วก็ Revo ตัวนี้ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ปีสิบเก้าไม่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลอ่ะอันนี้น่าสนใจ นะครับอันนี้น่าสนใจนะครับน่าซื้อน่าใช้นะครับนี่เป็น Revo สีแดงนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้อ่ะสวยนะครับหล่อเลยสภาพดีนะครับหรือเป็น Prerunner นะครับเกียร์ manual สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ซื้อสดได้จะเป็นได้นะครับแถมประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี สองหมื่น โลนะครับซ่อมศูนย์ นะครับหรือเป็น ISUZU DMAX Stealth นะครับแบบนี้ราคาอยู่ที่นะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะครับปีสิบแปดมา เจ็ดหมื่นแปดพัน โลเข้าศูนย์เช็คระยะให้นะครับคันนี้แล้วก็จะมีในเรื่องของแถมประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี สองหมื่น โลนะครับ หรือเป็น Isuzu นะครับสี่ประตูนะครับตัวเตี้ยแบบนี้นะครับแม็กล้อทองนะครับ แล้วก็ถ้าอยากได้แม็กเดิมได้ครับเปลี่ยนให้ได้เลยนะครับลูกค้าจัดได้นะครับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมออปชั่นครบนะตัวนี้เกียร์ manual นะครับเกียร์ manual อ่าเดิมๆหล่อๆนะครับ น่าใช้นะครับขับขับไม่ได้ว่าขึ้นลงสะดวกนะครับขึ้นลงสะดวกนะครับเบาะผ้าไม่อุดซับความร้อน เอฟ เอ็ม เอ็ม มีให้ครบนะครับเกียร์ manual แบบนี้เลยนะครับ สนใจยังไง add ไลน์มาหาเป้โทรหาเป้ได้นะครับเบาะด้านหลังแถวสองก็กว้างโปร่งแบบนี้นะครับติดต่อมาได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งนะครับราคาแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ปีสิบแปดนะครับ ปีสิบแปด ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ปีสิบแปดนะครับเป็นรีโวนะครับยกสูง Prerunner สีเทาดำนะสีนี้หายากนะครับ สีนี้หายากนะครับ นี่เลยจอดตากแดดอยู่เพราะพึ่งแดดอยู่นะครับก็ไปล้างสปาบิด้านในมานะครับ สีเทาดำนะครับ ราคาดีนะครับ ราคาดีนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทอ่า เครื่อง สองพันสี่ร้อยซีซีนะครับ ปี สิบแปด ไมล์แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันโลอ่าคันนี้นะครับ สีนี้หายากนะครับ ไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใคร นะครับ เป็น Prerunner นะ ยกสูงนะครับ มาให้ดูฝั่งนี้นะครับ หูจับโครเมียมนะครับ รถสีเทาดำนะ ไม่ใช่สีดำนะสีเทาดำนะครับ ถ้าสีดำอยู่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ปี สิบเก้าอ่า นี่ครับ รอสวยงามออร่ามาก น่าใช้เลยนะครับ แบบนี้น่าจับจ้องนะครับ น่าจับตานะครับ ลูกค้าคนไหนเห็นแล้วรีบหยิบมือถือโทรหาเป้เลยนะครับ มีโปรแถมให้ทุกคันนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด add ไลน์มาเลยครับ ไปไปดูกันต่อนะครับ ให้ดูพอให้ดูประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคันไหนก็แคปจอหยิบมือถือโทรหาเป้เลยนะครับ หยิบมือถือแล้วโทรหาได้เลย นี่ครับรีโวสี่ประตูนี้เข้าใหม่นะครับ นี่เข้าใหม่เลยนะครับสดๆร้อนๆนะครับเพิ่งขับมาเลยครับไปซื้อมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัว E พัทด้วยโคตรสวยนะครับอ่า สวยมากนะครับ แล้วก็มีแคปตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่แคปเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับ ตัว J พัทนี่น่าจะสามแสนปลายๆนะครับ สามปลายๆนะเดี๋ยวขอดูเลขไมล์หน่อยนะครับแต่เราราคาได้อยู่ นะครับ ไมล์แสนห้า น่าจะสามแสนปลายๆนะครับ ตัวเกียร์ออโต้นะ ราคาดีนะครับเกียร์ออโต้โมใหม่คลิปเลยมาแสนห้าอันนี้น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวใส่ฝาครอบอัลลอยให้นะครับ เนี่ยสวยนะครับเกียร์ออโต้ตัว J พัทนะครับ อันนี้ใครสนใจติดต่อมาได้เลย แล้วก็โซนนี้จะเป็นโซนรถแคปเตี้ยเกียร์ออโต้และเกียร์ manual นะครับ มีนะครับปีใหม่ปีเก่ามีครบหมดเลยนะครับ อย่างคันนี้นะครับเป็นเกียร์ manual นะครับสีเทาดำนะสีเทาดำนะครับหน้าหมูป่าเอ็นที่อยู่นี้นะครับไม่มีสองแบบนะมีเกียร์ manual หนึ่งคันและเกียร์ออโต้หนึ่งคันนะครับถ้าเกียร์ manual คือคันนี้เลยนะครับคือคันนี้นะครับ ราคาอยู่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบสามไมล์หมื่นเก้านะครับอีกคันหนึ่งปียี่สิบสามเหมือนกันแต่ว่า สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เพราะว่าได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ขายง่ายกว่าลูกค้าชอบมากกว่านะครับอ่าคันนี้ใครชอบก็จัดได้นะครับหน้าหมูป่านะครับหน้าใหม่ยอดยอดนิยมนะ ทุกคันนะครับมีการมีโปรแถมให้นะครับประกันเครื่องเกียร์นะครับตามเงื่อนไขเนาะ อยากดูเงื่อนไขรายละเอียดก็ติดต่อมาหาเป้โทรมาหาเป้ได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับ หรือนี่ครับสีขาวนวลๆแบบนี้นะครับตัวแคปเตี้ยเกียร์ออโต้เป็นตัว J พัทนะครับ J พัทปีสิบเก้า สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับประวัติดีเคดีผมบอกเลยว่าฟรีดาวน์ได้ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับผ่อน เจ็ดพัน กว่านะคันนี้นะครับ เป้บอกกันเลยว่ารถกระบะนะครับเป้มีให้เยอะมากสต็อกแน่นๆเลยนะครับ อ่ะเกียร์ออโต้ตรงนี้สีขาวหนึ่งคัน สองคันคือคันนี้นะครับ แล้วคันนู้นคือคันที่สามนะครับ คันนี้ไมล์หกหมื่นนะครับ ไมล์หกหมื่นนะ Smart Cab ตัว J Plus นะครับ ตัวนี้หน้าหล่อโลโก้นะครับ Smart Cab มี Carryboy ให้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ไมล์หกหมื่นหกพันโล หายากนะครับ หายากคันนี้เรียกได้ว่าสภาพใหม่กริบเนียนๆสวยๆนะครับ ตัวนี้นะครับมี Carryboy ให้แล้ว สองหมื่น ไม่ต้องซื้อเพิ่มใหม่นะครับ ติดให้แล้วครบนะครับ ด้านในสวยๆงามนะครับ เบาะผ้า เรียกว่าเกียร์ออโต้แบบนี้มีโหมดขับขี่ให้ สอง โหมด แล้วก็ไมล์แค่ หกหมื่นกว่าโลอ่ะ ไมล์น้อยนะครับ รถงานตัวศูนย์นะครับ อีกคันนึงนะครับ นี่ราคาเท่ากันเลยนะครับ คันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ปี อ๋อ คันนี้ปี สิบเก้า คันนี้ลืมไปว่าปี ยี่สิบ นะครับ ขออภัยนะครับ อันนี้ปี สิบเก้า ไมล์แสนหกนะครับ ไมล์แสนหกนะครับ Smart Cab มี Carryboy ให้ครบ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ผ่อนเจ็ดแปดพันนะคันนี้นะครับ ไปบอกแล้วว่าตัวนี้นะครับ มีให้เลือกอยู่หลายคันนะ แล้วก็มีเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเนาะ เมื่อวานเพิ่งเข้ามานะครับ เอ้ยวันนี้เพิ่งเข้ามาอีกคันหนึ่งสีขาวที่ถ่ายเมื่อกี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวแคปเตี้ยเกียร์ manual นะครับ เกียร์ manual หน้าหมูป่าแบบนี้นะครับ สวยสภาพเดิมนะครับ สวยสภาพเดิมนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบสาม ไมล์หมื่นสามนะครับ ด้านในดูได้นะครับ เกียร์ manual นะครับ ไมล์หมื่นสาม รถสวยโครงสร้างเดิมมีแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ทุกคันนะครับ หนึ่งปีหรือ สองหมื่นโลซ่อมศูนย์นะครับ สนใจคันไหนยังไง แอดไลน์หาเป้โทรหาเป้ได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ